เราก็เดินทางมาถึงเมืองเอดินบะระแล้วนะครับผม Baby ใช่ baby ปะ ส่วนนี้เป็นฮักกิสนะครับผม มันก็คือไส้กรอกของทางสกอตแลนด์ที่เป็นแบบเน้นเครื่องในของแกะ มันไม่ใช่เนื้อวัว เป็น venison ไม่ใช่เนื้อกวาง
เมื่อกี้ให้รู้เลยอันไหนวัวไหนกวาง
เขาไม่เขียนอยู่เขาไม่เขียนอยู่
โหเจ็บจี๊ด
เดินหน้าอืดกัน
เห็นนางฟ้าไหมคะ
นี่นางเอกแน่ๆเลย นี่ต้องใช้นางเอกแน่ๆเลย
No photo please.
<laughs>